รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ของนายสุวัฒน์ อินทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสกก่ามวิทยา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโสกก่ามวิทยา บริหารจัดการระบบคุณภาพเพื่อความเป็นเลิศ ตามเครือข่ายความร่วมมือ และส่งเสริมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 137 คน ข้าราชการครู 10 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และลูกจ้างประจำ 1 คน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อันเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาและการนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหาต่อไป 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมา ปปส. โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬ 2. รางวัลรองชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมคัดเลือกผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ด้านการนิเทศภายใน ประจำปีการศึกษา 2567 ของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม บริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีสมรรถนะและความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียน โดยใช้รูปแบบโสกามโมเดล การออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อดำเนินการให้บรรลุกลยุทธ์การบริหารจัดการของโสกามโมเดล มีดังนี้ S Safety คือความปลอดภัย สถานศึกษามีความปลอดภัย ครูปลอดภัย นักเรียนปลอดภัย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นระบบและมีความเข้มแข็ง O Organization คือ ความร่วมมือจากองค์กรและเครือข่าย โรงเรียนมีการบริหารจัดการโดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย ผ่านกระบวนการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ K Knowledge คือการจัดการความรู้ในองค์กร ประกอบด้วย 1. องค์ความรู้ 2. วิชาการ 3. คุณธรรม และ 4. ทักษะอาชีพ K King คือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคง สันติสุข และยั่งยืน A Achievement คือ หลักความสำเร็จ 1. นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ รักการอ่าน และการค้นคว้า มีความเป็นเลิศทางวิชาการ 2. ครู มีความเป็นมืออาชีพ มีศักยภาพในการเรียนรู้ มีทักษะการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี 3. ผู้บริหาร เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้กับโรงเรียน มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาวิชาการ หลักสูตร นวัตกรรม และกระบวนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ M Management คือการบริหารยึดหลักธรรมาภิบาล 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักการมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ และ 6. หลักความคุ้มค่า จากการปฏิบัติงานที่กล่าวมาในข้างต้น ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป